ชุมชนบ้านฟืน ตำบลเกาะหมาก อำเภอปากพยูน จังหวัดพัทลุง ชุมชนริมทะเลสาบ ซึ่งหล่อเลี้ยงชีพด้วยการทำประมงพื้นบ้าน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้มีการรวมกลุ่มกันของคนในชุมชน เพื่อร่วมกันบริหารและจัดการทรัพยากรสัตว์น้ำในชุมชน เป็นการใช้ประโยชน์และอยู่ร่วมกันอย่างยั่งยืน
วัตถุประสงค์ก็ตรงนี้ก็เผื่อ เผื่อให้สัตว์น้ำที่จับมาได้นี่มันมีคุณภาพ ไม่มีสารพิษ แล้วก็เป็นการอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำ พร้อมๆกันไปด้วย
คนในชุมชนแห่งนี้ ได้ร่วมกันจัดตั้งกลุ่มออมทรัพย์ และเก็บเงินจากเจ้าของเรือหาปลา รายละ สามร้อย บาท นำเงินไปซื้อพันธุ์ปลา มีการจัดกิจกรรมให้เยาวชนและคนในชุมชน ได้มีส่วนร่วมในการปล่อยปลาลงสู่ทะเลสาบเพื่อการขยายพันธุ์ ในแต่ละวัน ชาวบ้านจะนำปลาที่หามาได้มาขายที่แหล่งรับซื้อกลาง ส่วนปลาที่ไม่ได้ขนาด ก็จะนำมาแปรรูปขายเพื่อเพิ่มมูลค่า
เขาตียุงที่มันก็เพ่ก็ปลาเขาป้อมเม็ดตึงที่นี่พอมากินที่นี่ก็ก็ปลาเขาไม่ป้อม กินได้ก็ดีใจกินได้กินได้ตั้งเยอะ
คนในชุมชนบ้านฟืนนี้ ทำประมงด้วยความรับผิดชอบ ไม่มีการใช้อวนลาก ไม่จับสัตว์น้ำในฤดูวางไข่ ไม่มีการใช้สารเคมีเพื่อให้คงความสดของผลิตภัณฑ์
ปลาที่ได้มาน้องพอได้มามาก็ลูกต้องลูกก็มาช่วยกันลูกบ่าวลูกสาวมาช่วยตั้มกันก็ได้ ตากเร็วๆไปนั่นเลยน้อง ถึงก็ยายเด็กได้ว่างงานอยู่มันได้ยังงานทำได้ได้ยังเบี้ยเก็บมันน้อง
อันแล้วพอตอนเช้าดับกินข้าวเลยเสร็จก็ พอไปนอกเลก็ไปช่วยเจ้ากัดไอ้ปลาเอาปลามาถึงก็พออันเสร็จก็มาช่วยปลดปลาให้มา พอปลดเสร็จก็ไปขายที่เป้ปลาก็
เหนืออื่นใด คนในชุมชน ยังเปิดโอกาสให้เยาวชนลูกหลานได้เข้ามามีส่วนร่วม มีส่วนเรียนรู้ในทุกๆกระบวนการของการทำประมง เด็กเยาวชนที่ชุมชนนี้จึงซึมซับวิถีชีวิตของการทำประมงพื้นบ้านด้วยความรับผิดชอบ ไม่เอาเปรียบธรรมชาติ ไม่เอาเปรียบสิ่งแวดล้อม และไม่เอาเปรียบผู้บริโภค เมื่อเขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่ วิธีคิดซึ่งเป็นบวกต่อสังคมเช่นนี้ ก็จะยังคงอยู่กับพวกเขาตลอดไป
เล่เป็นหม้อข้าวหม้อแกงของเรา เราก็ต้องรักษาให้ดีนะ อยากให้ ลูกหลานได้กินกันตลอด
สิ่งที่ผมทำวันนี้เพื่อจะได้ไปประกอบอาชีพในวันข้างหน้า